สังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยกับหลักคำสั่งสอนบางทีไม่ได้ไปด้วยกัน
ครับ
เราจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของคนในยุคปัจจุบันอย่างไร ให้คนเหล่านั้นมีศาสนาในใจมากยิ่งขึ้นและในอิสลามเองเนี่ยมีการวางหลักเกณฑ์หลักคำสั่งสอนเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม อบรมคำสอนกับเยาวชนของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้าเรามีการปลูกฝังเรื่องของจริยธรรม เรื่องของหลักการศาสนาเป็นอย่างดีเนี่ย ผมเชื่อว่า ปัญหาพวกนี้ไม่เกิด
ครับเรากลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สองของรายการครับในช่วงของศาสนาในใจนั่นเอง เราเห็นเรื่องราวของคุณคณิกาธรรมเกศรในช่วงที่หนึ่งมาแล้วว่าการบำรุงบิดามารดาคือพรในชีวิตเขาเขาทำกันอย่างไร แล้วก็หลักคำสั่งสอนของทางพุทธเองเขามีมุมมองมีแนวความคิดอย่างไร และเดี๋ยววันนี้เราเรามาฟังเรื่องราวของในมุมของอิสลามว่าอิสลามแล้วเนี่ยเขาพูดกันอย่างหนาหูต้องบอกว่าเป็นหลักคำสั่งสอนที่มุสลิมทุกคนรู้นะคือบอกว่าสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดาแล้วอยู่อย่างไร ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับผมขอต้อนรับท่านพิพัฒน์หลังปูเตครับท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิดต้นสนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้หัวข้อใกล้ตัวพวกเรามากเลยเพราะจริงๆแล้วผมมุสลิมเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าการบำรุงบิดามารดาคือพรในชีวิตโดยเฉพาะที่สำคัญมุสลิมทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าสวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา
ครับผม ครับผม
ขยายนิดนึงครับอยู่อย่างไรครับท่านครับ
ครับผม เอ่อ เนื่องจากว่าท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนครับว่า บิดาบารดานั้นเป็นต้นเหตุของพวกท่านที่ได้จะเข้าลงนรกหรือขึ้นสวรรค์
อืม
ตรงนี้ต่างหากที่เป็นต้นเหตุที่ที่บอกว่า ทำไมสวรรค์ถึงอยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดา
อ่า
จงทำดีกับมารดาของท่าน ครั้งหนึ่งนะครับ บรรดาอัครสาวกได้เคยทูลถามท่านศาสดาว่า ใครบ้างที่ฉันสมควรนอกจากพระผู้เป็นเจ้าและรอซูลแล้วเนี่ยใครบ้างที่ฉันสมควรที่จะทำดีและก็รักกับเขามากที่สุด ท่านศาสดาได้กล่าวว่าแม่ของท่านถึงสามครั้ง
อืม
ท่าน อัครสาวกได้ถามถึงสามหน แล้วหนที่สี่ ท่านก็ยังย้ำอยู่ว่าพ่อของท่าน
อืม
ท่านย้ำว่าเป็นแม่ของท่านถึงสามหนนั่นแสดงว่า แม่สำคัญที่สุด นะครับในศาสนาอิสลามนั้นรองมาก็คือคุณพ่อนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่า สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดาแล้วพ่อแม่ก็เป็นต้นเหตุของลูกๆที่จะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก
อือฮึ
นะครับ
เออเราได้เห็นภาพมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเอ่อจะมีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเนี่ยที่จะต้องอพยพมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ แล้วก็ยังมีบางเคสเหมือนกันที่ทิ้งท่านเหล่านั้นเอาไว้ที่ศูนย์อพยพ แต่ลูกก็ไม่ไปรับกลับ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยในมุมมองความคิดเอาเรื่องส่วนตัวก่อนผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมรู้สึกหดหู่มาก
ครับ
นะครับ ทีนี้สังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยกับหลักคำสั่งสอนบางทีไม่ได้ไปด้วยกัน
ครับ
เราจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของคนในยุคปัจจุบันอย่างไร ให้คนเหล่านั้นมีศาสนาในใจมากยิ่งขึ้นและในอิสลามเองเนี่ยมีการวางหลักเกณฑ์หลักคำสั่งสอนเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมที่เล่ามาเนี่ยฟังแล้วก็รันทดนะฮะหดหู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกฝังที่เราจะต้อง คอยดูแลอบรมเอาใจใส่ตั้งแต่เด็กๆ ปลูกฝังในความรักพ่อรักแม่แต่สิ่งสำคัญ ผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่าง
อืม
ให้กับลูกๆเพื่อลูกๆโตขึ้นเขาจะได้ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่เหมือนอย่างในครั้งหนึ่งท่านศาสดาได้อบรมสั่งสอนเอาไว้ว่าได้กล่าวไว้ว่า จงปฏิบัติต่อพ่อแม่ของท่าน เป็นอย่างดีเพราะต่อไปข้างหน้าเพื่อที่ลูกๆของท่านจะได้ปฏิบัติดีต่อตัวท่าน
อ
นะคืรับ
ม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกอย่างมันเป็นวัฏจักร
ครับ
เป็นกงล้อที่ว่า ถ้าเราทำดีกับพ่อแม่เป็นอย่างดี ให้ลูกเราเห็นให้ลูกเราดูตั้งแต่เด็กๆพอลูกเราโตขึ้นเราแก่ลง
อืม
ลูกๆก็จะหันกลับมาดูแลเราเป็นอย่างดี
อืม
แต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่เป็นพ่อแม่ ไม่ดูแลท่านยามแก่ชรา เวลาเราแก่ชราลงวันหนึ่งลูกๆก็จะทำเหมือนที่เราทำกับพ่อแม่นั่นแหละ
อื
นะครับ
ม
ศาสนาจึงย้ำเน้นศาสดาพูดไว้อย่างมากเรื่องสำคัญของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยความสำคัญของพ่อแม่ในอิสลามเนี่ยท่านศาสดาพูดไว้เยอะมาก
ครับ
นะครับและคอยย้ำเตือนตลอดเวลาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่ นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
ครับปัจจุบันนี้สังคมต้องบอกว่าเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการดูแลบิดามารดา หรือตามสื่อตามข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับบางทีลูกเองทำร้ายคุณพ่อคุณแม่
อืม
หรือบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ทำร้ายลูกตั้งแต่อายุเด็กๆอย่างเงี้ยสังคมเกิดความสับสนวุ่นวายมากมายเนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่เตือนเราไว้ไหมครับ
อืม อืม ครับ มันเป็นสัญญาณที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราให้จริยธรรมอบรมคำสอนกับเยาวชนของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้าเรามีการปลูกฝังเรื่องของจริยธรรมเรื่องของหลักการศาสนาเป็นอย่างดีเนี่ย ผมเชื่อว่า ปัญหาพวกนี้ไม่เกิด ถึงบอกว่าเราต้องปลูกฝังในอิสลามเนี่ยจะบอกว่า ให้ศึกษาตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ
อืม
นั่นคือศึกษาเรื่องศาสนาตั้งแต่เกิดจนตาย
ครับ
นะฮะ ขาดช่วงขาดตอนไม่ได้
อ่า
ดังนั้นถ้าเราปลูกฝังให้เด็กๆปัญหาต่างๆมันก็จะคลี่คลายลง เมื่อเรามีความอยู่ในเด็กของเราเยาวชนของเราลูกหลานของเราอยู่ในกรอบพระศาสนา
อืม
เราเขาก็จะได้ไม่ไม่ออกไปนอกลู่นอกทางทำในสิ่งที่ผิดเพราะศาสนาทุกๆศาสนาสอนให้รักพ่อรักแม่
ครับ ครับ
งั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการผู้ใหญ่วันนี้ต้องเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะครับ
ครับ บางครั้งเราเราคุยกันในภาษาเพื่อนๆในในกลุ่มข้าวนั่งทานข้าวกันเฮ้ยสวัสดีคุณแม่ยังเมื่อเช้าจูจุ๊บยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนบางคนก็แบบเอ่อเป็นเอ่อครอบครัวที่อบอุ่นหน่อย
ครับ
ก็จะแสดงความรักให้เราได้ได้ได้เห็นมาแชร์กันบางคนบอกโอ๊ยก็เจอกันทุกวันจะไปอะไรกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวกลับไปบ้านก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นบางครั้งตัวนี้เองเนี่ยลึกๆในมุมมองความคิดของของเยาวชนหรือของเด็กเนี่ย
อืม
ก็ยังมีความคิดในกรอบของตัวเองและปัจจุบันนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากในเมืองไทย บางครั้งเนี่ยเวลาที่จะให้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็น้อยลง
ครับ
หยิบแต่โทรศัพท์เล่นกันทั้งวัน
อืม
อย่างนี้เราจะเราจะลดเรื่องราวเหล่านี้และปลูกฝังเยาวชนอย่างไรให้อยู่ตามแนวทางที่ถูกต้องของหลักศาสนาครับ
ครับผมก็ต้องย้อนกลับมาดูหลักของเรา ในอิสลามนั้นได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ในอัลกุรอานท่านพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้อัลกุรอานบอกว่าวัลอัสอินนัลอินซานะลฟีคุส ขอสาบานต่อกาลเวลามนุษย์นั้นเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอน
อืม
เราจะทำยังไงไม่ให้ขาดทุนในเรื่องของเวลา
อืม
เราก็ต้องดูแลเวลารักษาเวลาไม่ใช่ฆ่าเวลาไปวันๆหนึ่ง
อืม
ถ้าเราหมกมุ่นกับมันมากเกินไป
อืม
เราพูดกันเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
ต่างๆถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับมันอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืน
อืม
มันก็จะทำร้ายเราถ้าเราใช้เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ถูกทางนะครับมันก็เป็นประโยชน์ต่อเราแต่ถ้าเราใช้มันไม่เป็นมันจะหันมาทำร้ายเรา
อืม
ด้วยการเรื่องของเวลาเรื่องของการเสพ นะฮะ
อืม
การเสพพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับมันจนไม่มีเวลาไปดูแลครอบครัวไม่มีเวลาไปดูแลลูกไม่มีเวลาไปดูแลแม้ตัวเองตัวเราเองนะฮะ
อืมอืม
จะเห็นได้ว่าบางเราติดตามข่าวมาเนี่ยบางคนเล่นเกมกันจนถึงว่าข้าวปลาไม่ได้กินบางทีก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ว่าตายคา
ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เลยอืม
คาเครื่องคอมพิวเตอร์ไปเลยนะครับอันนี้น่ากลัวเห็นไหมฮะมันทำร้ายเราถ้าเราไม่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับก็คือว่าก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าบางทีเราก็ต้องดูลูกๆเราด้วยว่าว่าเขา เล่นเกมหรือว่าใช้สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยอยู่ในกรอบหรือเปล่า
อืม
นะครับ
จริงๆบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็จะละเลยไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการที่เราจะบำรุงบิดามารดา แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญคือพรในชีวิต บางครั้งเราจะสังเกตเห็นในบุคคลที่รอบใกล้ตัวเราเหมือนกัน ว่าพอคุณพ่อคุณแม่ป่วยขึ้นมา เพิ่งจะรู้สึกตัวเอง อยากจะมาดูแลท่านในขณะเวลาตรงนั้น และเป็นเวลาช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณพ่อคุณแม่จริง ๆ บางครั้งบอกว่า ถึงขนาดว่าไม่มีโอกาสได้ดู
อืม
แลในช่วงบั้นปลายชีวิตก็ว่าได้ พอท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาคิดได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ปฏิบัติในขณะที่ท่านยังมีลมหายใจอยู่ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยในมุมมองของท่านพิพัฒน์ท่านมองอย่างไรครับ
เสียดายนะครับ เสียดายเวลาเสียดายอะไรทุกๆอย่าง เพราะว่าย้อนกลับดูหลักของอิสลามเนี่ยท่านศาสดาได้บอกไว้ชัดเจนว่าช่างน่าอัปยศสิ้นดี กับบุคคลที่พ่อแม่ของเขาชราแล้วเขาไม่ได้ผลบุญจากการดูแลตรงนั้น
อืม
ท่านใช้คำว่าช่างน่าอัปยศสิ้นดี แรงมากหลักศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวนดูแลดูตัวเราว่า
ครับ
วันนี้ เราได้ทำดีต่อบิดามารดาของเราแล้วหรือยัง
อืม
แล้วอย่าลืมท่านศาสดาเคยเตือนดักคอไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าถ้าวันนี้ท่านทำไม่ดีกับพ่อแม่
ครับ
ถึงเวลารุ่นลูกท่าน
อืม
ก็จะทำแบบนี้กับท่านเหมือนกัน
อืม
แล้วท่านคิดไหมวันนั้นจะไม่มาถึงหรือ
อืม
ไม่ใช่หรอกวันนั้นต้องมาถึงอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับ
ครับ
ถ้าท่านทำดีคิดได้ฉุกคิดได้นึกถึงได้รีบซะรีบไปทำงานรีบทำดีกับพ่อแม่และอีกอันหนึ่งอยากจะฝากไว้นะครับว่าในหลักศาสนาเราเนี่ยท่านศาสดาได้บอกไว้ชัดเจนครับว่าแม้กระทั่งพูด
อือฮึ
กับบิดามารดามองด้วยสายตาที่อ่อนโยน ก็เท่ากับได้ผลบุญมหาศาลแล้ว
อืม
นี่แค่มองนะฮะ
ครับ
แค่มองด้วยสายตาอันอ่อนโยนเนี่ยผลบุญมาเยอะมาก
อือฮึ
เหมือนกับ เปรียบเทียบกับไปทำประกอบ ศาสนาที่เมกกะเลยทีเดียวนะครับ
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้า ห้ามพูดคำว่าอุฟ อุฟหมายความว่าเหมือนจิจ้า
อืม อืม
เวลาพ่อแม่ใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่พอใจแค่นี้ก็ยังไม่ได้เลยถือว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง
อะฮะ
ห้ามถึงขนาดนี้อย่าว่าแต่การโต้เถียงเลยของพ่อคุณแม่เลย
ครับ
นะภาษาใช้ภาษาอาหรับว่าคำว่าอุฟเพราะว่าชิหรือจิจะไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นหนักตรงนี้มากถ้าเรา
อืม
จะคิดว่าเราอยากเป็นคนดีได้รับพระเมตตาพระผู้เป็นเจ้าอยากให้ลูกเราทำกับเราดีๆเราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีเช่นกัน
ครับปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้เรื่องราวของครอบครัวที่มีการแตกแยกกัน แล้วก็เรื่องราวของคุณลูก พยายามที่จะเหมือนกับแบบว่าไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ในบั้นปลายชีวิตตรงนี้เองเนี่ยเท่าที่คุณพิพัฒน์ได้อยู่ในศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมเนี่ยนะครับ เคยเจอ case study อะไร บ้างไหมครับ
เยอะนะครับ
ฮะ
แล้วบางทีก็หดหู่
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะจะเรียกมาคุย
ฮะ
คุยกับคุณพ่อคุณแม่ และคุยกับลูก เราจะดูจากพฤติกรรมของเด็กก่อน
ครับ
นะว่าเขามีปัญหาอะไรอะไรไง แล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ เวลานี้ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ของสังคม
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่อยู่คนละทาง
อ๋อแยกทางกัน
แยกทางกันนะครับ
ฮะ
แล้วก็บางทีเด็กเนี่ย เอ่อเด็กกำพร้าก็เยอะ คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็กๆ
อืม
ทางเราก็มีนโยบายดูแลเด็กตรงเนี้ย
ครับ
มาตลอดนะครับ มันต้องและสังคมต้องช่วยกัน
อืม
ครูอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
หรือท่านอิหมัมอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนในสังคมต้องช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลตรงนี้ ให้ปัญหาตรงนี้มันผ่านไปให้ได้ ให้เด็กเขาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่แข็งแกร่ง มีคุณภาพ มีคุณธรรมให้กับสังคม และประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็จะ สงบสุขและเจริญยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ
ครับผมเรื่องราวของหลักคำสั่งสอนในคัมภีร์อัลกุรอานเองนะครับก็มีการตีความเอาไว้เยอะเหมือนกันเรื่องราวของความกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นพรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นพรที่อยู่ใกล้กับตัวเราเหมือนบารมี
ครับ ครับผม
ตรงนี้เองเนี่ยเราได้นำหลักคำสั่งสอนเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างครับ
ครับในสุเราะห์อัลลุกมานนะครับ จะบอกไว้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เราเนี่ยอุ้มท้องเราเนี่ยเก้าถึงเก้าเดือน แล้วบอกว่าความลำบากอย่างไรอะไรไงอธิบายละเอียดนะฮะและสอนว่าต้องทำดีคุณพ่อคุณแม่อย่างไรนะครับพระพุทธเจ้าได้ได้ สั่งเลยกำชับกำชาไว้อย่าง อย่างดีเลยในในอัลกุรอานเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติและปฏิบัติตามทำตามตรงนี้ เฉพาะมุสลิมทุกคนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพ่อแม่นะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยจะได้ ไปได้ข้างหน้าได้อย่างสงบสุขนะครับและชีวิตครอบครัวสังคมครอบครัวสถาบันครอบครัวจะได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีปัญหาเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องราวของการบำรุงบิดามารดาคือพรในชีวิตไม่ใช่เฉพาะในหลักของ ศาสนาอิสลามอย่างเดียวนะฮะทุกๆศาสนาสอนทุกคนเป็นคนดีและผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนรายการของเราทุกคนมีบิดามารดาทั้งนั้นแต่ถามว่าการที่เราจะดูแลท่าน ในท่านยังมีลมหายใจอยู่นั้นเราจะดูแลอย่างไรให้ท่านมีชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ในฐานะที่เราเป็นลูกความกตัญญูก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องนำมาปฏิบัติเหมือนกัน และวันนี้ท่านพิพัฒน์หลังปูเต๊ะได้ให้แง่คิดมุมมองในหลักเกณฑ์ของศาสนาอิสลามเป็นอย่างดีเพราะเขาบอกว่าเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากสังคมครอบครัวก่อนนั่นคือเยาวชนและลูกของเราถ้าเราปลูกฝังเขาให้อยู่ในทำนองคลองธรรมให้รู้จักการปฏิบัติให้ความรักกับเราเมื่อเขาโตไปเขามี ลูกมีครอบครัว ครอบครัวเหล่านั้นก็จะทำกับเขาเหมือนเป็นวัฏจักรนั่นเอง และวันนี้เรื่องราวของการบำรุงบิดามารดาคือพรในชีวิตเป็นเรื่องราวที่ต้องมาเอาใจใส่กัน เพื่อโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ และจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างแน่นอนครับ และวันนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านพิพัฒน์หลังปูเตะนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์และมาพูดคุยในรายการครับขอบคุณมากครับ
มากครับสวัสดีครับอัลกุรอานท่านพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้อัลกุรอานบอกว่าวัลอัสอินนัลอินซานะลฟีคุส ขอสาบานต่อกาลเวลามนุษย์นั้นเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอน เราจะทำยังไงไม่ให้ขาดทุนในเรื่องของเวลา เราก็ต้องดูแลเวลารักษาเวลาไม่ใช่ฆ่าเวลาไปวันวันหนึ่ง ถ้าเราหมกมุ่นกับมันมากเกินไป เราพูดกันเรื่อง social network ต่างๆถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับมันอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืน มันก็จะทำร้ายเรา ถ้าเราใช้เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ถูกทางนะครับมันก็เป็นประโยชน์ต่อเราแต่ถ้าเราใช้มันไม่เป็นมันจะหันมาทำร้ายเรา
อืม
ด้วยการเรื่องของเวลาเรื่องของการเสพ นะฮะการเสพพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับมันจนไม่มีเวลาไปดูแลครอบครัวไม่มีเวลาไปดูแลลูกไม่มีเวลาไปดูแลแม้ตัวเองตัวเราเองนะ
อืม
จะเห็นได้ว่าบางเราติดตามข่าวมาเนี่ยบางคนเล่นเกมกันจนถึงว่าข้าวปลาไม่ได้